น้ำโยง
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านทั้งหมดก่อน
นกยง มัน
เอาหันหน้ามา
มันไม่ไม่ได้ยินเหรอ
อ้าว
กระดานอ่ะ
โอ้ยนกยุงเราเห็นนะตัวเดียวนะแต่ดูอะข้างหลังอะเพียบเลย
เฮ้ย
ว้าวสวยหันหลังมาให้ดูหน่อยสิ
หันหลังไม่ให้
หันข้างหน้าสิ
ว้า
หันข้างหน้าสิ หันข้างหน้าโอ้ยทำไมเขารู้อะเก่งจังเลยนกยูงทำไมรู้ภาษา เก่งมากเลยรู้รู้ภาษาเรา
ตัวอื่นมานี่หน่อยตัวอื่นมานี่หน่อยดิมันกลัวขึ้นไม่ได้
หันมาหันมาให้ต้องสวยๆงามๆให้ดูหน่อยสิ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งสิขาอ่ะ
อีกข้างนึงค่ะมีลูกมันด้วยเหรอ
อ่า อืม มีตัวผู้กับตัวเมียไง
ตัวผู้ไหนอ่ะ
อ่ะ
ตัวผู้ไม่มีปีกใช่ไหม
อ่ายุงลำแพนยุงลำแพนสวยสวยมากๆค่ะขอบคุณนะคะ
ไปเลย
ขอบคุณนะคะที่ลำแพนให้ดู ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะว้าว อ่ะพี่บาท
ตัวไอตัวผู้มันก็งง
อืมเขาลำแพนให้ดู
เฮ้ยมีตัวนึง
เขารู้
นั่นน่ะ มันจะโดนไกลตัวเขาโอ้ยโดนโดน
อืม เขาเกี่ยวกันแหละว่าว่า เขาเกี่ยวกันแน่
หนูง่ายอย่าง